จะขายหมด
คือจะให้แย่งซื้อว่างั้นเถอะ
ก็เราอยากให้ขายหมดเพื่อที่จะเงินรางวัลจะได้ออกทุกงวด
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นเดือนละอาทิตย์ละครั้งนะ
อุ้ยตอนแรกเล่าเบื้องหลัง
ค่ะ
ตอนแรกมีการคิดกันว่า หรือ จะออกทุกวัน
ฮะ
5 โมงเย็น
มันเกินไป
วันละ มีรางวัลออก1 ล้านบาททุกวัน ซึ่งเท่ากันนะเพราะว่านี่เราโยนไปวันศุกร์5 ล้าน
อ๋อ
รางวัลที่ 1 5 ล้าน
อา
5 ล้าน 5เอ้ย
ค่ะ
คือ
1 ล้าน
แล้วก็เอามาเกลี่ย
5 รางวัล
ให้เว้นแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นแหละ
เสีย แล้วก็มาเกลี่ยเสียเป็นวันละล้าน
ใช่ใช่ตอนแรกก็วันละล้านทุกวันล้านแตกทุกวันล้านแตก มันก็
คือชีวิตมันจะมีลุ้นทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็เร้าใจดี
แล้วมัน
หมายถึงว่าตอนคุยกัน
ใช่แล้วมันเป็นการลุ้นที่ดีนะการลุ้นแบบนี้ไม่เห็นไม่มีข้อเสียนะครับลุ้นยิ่งลุ้นเยอะยิ่งออมเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับ ก็มีการคิดกันแต่ก็โอเคเอาเป็นศุกร์หรรษาดีกว่านะครับเลิกงานทุกคนทำงานเสร็จไม่ต้องพะวงเรื่องนี้แล้วก็เป็นศุกร์หรรษาเอาเงินมารวมกัน
อืมก็เลยกลายเป็นวันศุกร์แต่ว่า
ครับ